สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานในหัวข้อคนที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะครับ คนที่เข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เขาต้องการอะไร เขาจะให้อะไรกับคุณบ้าง จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเป็นเรื่องของการเงินของคุณ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเค ตั้งสมาธิไปพร้อมกับผมนะครับ สมาธิเป็นสิ่งสำคัญนะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูพลังงานของคนที่เข้ามาหาคุณเร็วๆนี้โดยรวมก่อนและเดี๋ยวจะเจาะในแต่ละราศีนะครับ โอเค โอเค พลังงานโดยรวมนะครับ โอเค ว้าว ไม่รู้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ว่า พลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามานะครับ ของพวกคุณคุณได้ The Lovers โอ้ <laughs> โอเค จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะฮะสำหรับพลังงานที่เข้ามาตรงนี้ก็คือพลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ เป็นพลังงานที่ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะฮะซึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ของคุณเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในแต่ละรายละเอียดของพลังงานเหล่านี้นะฮะแต่ว่า The Lovers เป็นพลังงานที่อันที่หนึ่งถ้าคุณมองในระยะยาวความสัมพันธ์หรือคนที่เข้ามาเนี้ยเขาต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาต้องการในเรื่องของความรัก หรือเขาอาจจะต้องการ commitment นะครับต้องการการดูแลเอาใจใส่ต้องการพลังงานที่รวมกัน The Lovers เป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ จักรวาลต้องการให้คุณเองเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ผลักดัน หรือทำให้เกิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างขึ้น The Lover เป็นสิ่งที่ ก่อกำเนิด พลังงานเป็นจุดเริ่มต้นนะสำหรับใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนโสดนะครับ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่คุณจะได้เจอใครคนที่เข้ามาเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้าง อันส่วนหนึ่งอ่ะผมคิดว่าประมาณ 70-80% เนี่ยก็คือจะอยู่ในสเปคของคุณด้วยพลังงานของ The Lovers นะครับเป็นพลังงานที่ จักรวาลกำหนดสถานการณ์ให้คุณ มีมาในตรงนี้นะฮะ โอเคเขาเป็นคนอย่างไรนะครับเขาเป็นคนอย่างไร The Chariot เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง อย่างที่ผมบอกค่อนข้างยาวนานยั่งยืนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคุณเองอ่ะพร้อมหรือเปล่าคือบางคนอ่ะอาจจะบอกว่าหมอคะหนูโสดหนูโสดพอมีความสัมพันธ์เข้าจริงๆมีความรักมีความรู้สึกดีๆเข้ามาจริงๆปรากฏว่า ไม่รู้จะต้องทำตัวอย่างไรไม่รู้จะต้องตัดสินใจอย่างไรแล้วก็เนื่องจากห่างเวทีไปนานมาก <laughs> ก็เลยไม่แน่ใจไม่มั่นใจเกิดความไม่มั่นใจตรงนี้นะครับ The Chariot เนี่ยถ้าคุณมีลักษณะของความไม่มั่นใจอยู่ในตัวเองเนี่ยเขาจะมองข้ามคุณไปเลยนะฮะเขาจะไม่สนใจตัวคุณเลยเพราะฉะนั้นเพราะอะไรเพราะ The Chariot นักรบเนี่ยไพ่นักรบเนี่ยต้องการเป้าหมายที่ชัดเจนคุณเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของเขาหรือเปล่าหรือคุณต้องการเดินไปพร้อมกับเขาหรือเปล่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนที่สำคัญของพลังงานนี้นะฮะเขาต้องการคนที่มีเป้าหมายอันที่หนึ่งอันที่สอง ตัวคุณเองหรือตัวเขาเองเนี่ยแน่นอนครับ Five of Cups คือมีสถานการณ์หรือมีความกังวลในสถานการณ์เนี้ยอยู่แต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมามีผลกระทบต่อสิ่งใหม่ที่ตัวคุณหรือคนคนนี้กำลังจะเข้ามาหาคุณ อันหนึ่งข้อ2เนี่ยแนะนำไปถึงข้อ2ข้อ2ที่คุณควรจะทราบก็คือ Five of Cups คือ letting go นะฮะคือในจุดนี้สำหรับคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาต้องการให้คุณ move on เขาต้องการให้คุณเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์เขาจะเป็นคนที่คอยผลักดันสถานการณ์ถามว่าถ้าเกิดเป็นคนเก่าเข้ามาล่ะคะหมอคนคนนี้เป็นคนที่หนูเคย เขาเรียกอะไรเคยรู้จักหรือว่าเคยคุยกันเสร็จแล้วก็ห่างกันไปแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะที่ เขารู้สึกว่าในอดีตที่เกิดขึ้นที่ห่างออกไปที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้ดูแลเนี่ยเขารู้สึกผิดด้วยสถานการณ์นั้นและครั้งนี้เขาจะกลับมาทำให้ดีขึ้นเพราะเขาเหมือนเขาสำนึกได้หรือรับรู้ได้แล้วว่า อะไรที่สำคัญหรือว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วตัวคุณกับ บุคคลอื่นที่เขาไปเผชิญมาไปคบด้วยมาเขาเลือกในตัวเลือกในอดีตที่ไม่ใช่ตัวคุณเขาเลือกคนอื่นเขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดตรงนั้นและเขาอยากจะกลับมาแก้ไขสำหรับใครที่เป็น brand new นะฮะเป็น brand new ความสัมพันธ์คนนี้ไม่ใช่คนที่แบบเคยคบกันมาผมคิดว่า ตัวคุณเอง จะรู้สึกว่า มันมีอดีตหรือมีประสบการณ์อะไรไม่ดีที่เป็นตัวคอยที่จะเขาเรียกอะไรบั่นทอนความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย letting go อย่างที่ผมบอกข้อ3นะครับผมที่คุณควรจะพิจารณาก็คือ Seven of Pentacles อย่างที่บอกครับ พลังงาน The Chariot มีเป้าหมายชัดเจนอันที่2 letting go หรือปล่อยวางหรือ มองข้ามอดีตที่เคยเป็นอุปสรรค มองว่าในตัวตนตอนนี้เขาทำยังไงนะครับไม่จำเป็นต้องบอกคือไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่เขาบอก ให้ดูการกระทำของเขาให้ดูผลลัพธ์ของการกระทำของเขาเลยดีกว่าว่ามันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการหรือเปล่าเพราะว่าคุณคือเขาอาจจะพูดอะไรก็ได้และเขาอาจจะไม่ได้ทำตามที่พูดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณถ้าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้จริงๆคุณเองจะต้องดูผลลัพธ์ไม่ใช่แค่ คำพูดหรือว่าสถานการณ์หรือสิ่งที่เขาพูดว่าจะทำตรงนั้นนะครับ ข้อ 3 อย่างที่บอก Seven of Pentacles หมายถึงคุณเองจะต้องเช็คกับคนที่เข้ามานี้ ตลอดเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ต้องการความสนใจของตัวคุณหรือว่าเขาต้องการ ความทุ่มเทของตัวคุณ เพราะผมรู้สึกว่า Seven of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่ ลงทุนอะไรไปก็ต้องการสิ่งที่เป็นผลลัพธ์หรือผลตอบรับเท่ากันหมายความว่าเขามาหาคุณเขาจริงใจเขาชัดเจนเขาต้องการสิ่งเหล่านั้นเนี่ยตอบแทนหรือกลับคืนไปหาเขาเช่นเดียวกันนะครับ โอเคคราวนี้พลังงานในส่วนของคุณเนี่ย <laughs> คุณได้ Queen of Wands ผมคิดว่าคุณเองก็อยากจะ คือคุณเองอยากจะออกจากสถานการณ์นี้มานานแล้วนะครับผมคิดว่า Queen of Wands เนี่ยเป็นลักษณะถ้าเกิดคุณเห็นช่องทางคุณเห็นคนที่เข้ามาใช่สเปคคุณหรือว่า มีทุกสิ่งทุกอย่างหรือมีบางสิ่งบางอย่างแล้วกันอาจจะไม่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นบุคคลที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นQueen of Wands ก็คือคุณควรที่จะตัดสินใจและลงมือทำ พลังงาน The Devil โอ้ <laughs> โอเค ผมรู้สึกว่าคุณเองเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้นะ ผมคิดว่าสำหรับคนที่เข้ามาที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาจะทำให้คุณรู้สึก หลงไหลหรือว่าผูกพันกับเขาค่อนข้างมากนะ ในระดับ soul level เพราะว่าเหมือนกับ มันเคมีมันตรงกัน The Devil เป็นลักษณะที่ attachment เป็นพลังงานที่เชื่อมคล้องกัน และไม่ใช่แค่เฉพาะ ในเรื่องของแค่ความรู้สึก แต่เป็นเรื่องของ ทุกๆอย่างที่ คู่ ต้องมีนะครับ พลังงาน The Devil เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะติดกับตัวเขา คนที่เข้ามาเนี่ย ไปไหนไปด้วยกัน เป็น buddy เป็น partner เป็นลักษณะที่ คือเป็นคู่หูปาท่องโก๋แบบนั้นนะฮะ หมอคะแถวบ้านหนูมีปาท่องโก๋ข้างเดียว ปาท่องโก๋ในความหมายของผมคือต้องเป็นคู่นะ <laughs> ปาท่องโก๋ที่ข้างเดียวเราจะไม่เรียกว่าปาท่องโก๋เป็นคู่ แต่มันเป็นไร้คู่แล้วกันนะแบบนั้นไม่นับนะ The Devil เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคุณจะหลงไหลเขามาก อันนี้อาจจะต้อง ไม่แน่ใจอาจจะเป็นผลดีสำหรับตัวคุณหรือเป็นผลเสียสำหรับคุณคุณขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะ Page of Pentacles โอเค พลังงานนี้สอดคล้องกับ Seven of Pentacles Page of Pentacles เป็นลักษณะที่ตัวคุณเอง พยายามที่จะ แสดงออกในความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวคุณเองกลับไม่คือพยายามจะแสดงออกแต่ไม่ได้แสดงออก เหมือนกับ ให้ระมัดระวังสิ่งหนึ่งที่ตัวคุณเองจะเจอก็คือ มันเป็นลักษณะที่ คุณไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะมองไม่เห็นสิ่งที่เขาต้องการ คุณอาจจะเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการผิดไป แล้วก็คุณเองเอาตัวคุณผูกติดอยู่กับตัวเขาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า คุณเองถ้าไม่รู้ตัวคุณอาจจะรู้สึกถลำลงไปในความสัมพันธ์ หรือรู้สึกดีกับคนคนนี้ค่อนข้างมากไปแล้วนะฮะด้วยพลังงาน The Devil คราวนี้พลังงานของตัวคุณทั้งสองคนนะครับ คุณได้ The Emperor Seven of Wands Knight of Swords พลังงานของคุณทั้งสองคนค่อนข้างจะดีและผมคิดว่าคนที่เข้ามาเนี้ยจะผลักดันในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณไปได้ไกลมากๆ ค่อนข้างดีมากๆด้วยพลังงานของ Knight of Swords สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คุณเองจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เป็นลักษณะที่ ตัวคุณเจอกันไม่นานแต่ว่าตัวคุณจะเข้าใจกับเขารู้สึกดีกับเขาเขามาช่วยเหลือ ตัวคุณจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาคนนั้นก็อาจจะมี aspect ในเรื่องของการเงินของคุณเช่นเดียวกันเขาอาจจะมาช่วยในเรื่องของการลงทุนเพราะว่า Seven of Pentacles ก็หมายถึงของเรื่องของการลงทุนอาจจะเปิดบริษัทเปิด ธุรกิจร่วมกันหรือว่าแม้กระทั่งเขาเอาเงินมาให้คุณลงทุนก็เป็นไปได้หรือว่าเขาอาจจะมาช่วยคุณทางใดทางหนึ่งในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าด้วยพลังงาน The Lovers เนี่ย อันเนี้ยผมเลยบอกว่ามัน second to none คือแบบน้อยมากๆคือ มันน่าจะเป็นคู่มันจะคุณจะไม่คือคุณน่าจะไม่เจอ ความสัมพันธ์แบบนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพลังงานโดยรวมผมคิดว่าถือว่าดีมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์ตีความในเรื่องของการเงินของคุณ The Chariot นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าได้กล้าเสียนะสำหรับคนคนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง วางแผนดีๆนะครับเป็นคนที่ไม่มีกักกักนะครับทุ่มเต็มที่ในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการงานการเงินนะ The Chariot คนคนนี้เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนลุยเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการคนลักษณะนั้นกล้าได้กล้าเสียคุณเป็นคนที่แบบลังเลไม่กล้าตัดสินใจจริงๆแล้วอาจจะเป็นธาตุดิน ที่ ตัวคุณสมมติว่าคุณเป็นธาตุดินละกันธาตุดินได้แก่มังกรพฤษภกัน มีการตัดสินใจช้าเพราะว่าคุณมัวแต่เก็บ ข้อมูลเก็บพื้นฐานเก็บ ความมั่นใจของตัวคุณ กว่าจะตัดสินใจบางทีคุณอาจจะตัดสินใจช้าคนคนนี้จะค่อยเข้ามาช่วยเหลือคุณสำหรับถ้าเป็นธาตุไฟผมมองว่า The Chariot ก็ยังทำให้คุณรู้สึกถูกใจเพราะเขาจะแบบโป๊ะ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 คือตัดสินใจเป๊ะเป๊ะเป๊ะความคิดทันกันกับตัวคุณนี่คือสถานการณ์ที่ ผลักดันธาตุลมไม่ต้องพูดถึงเลย The Chariot นะครับเป็นคนที่เข้ากันได้กับธาตุลมอย่างมากคือธาตุไฟเนี่ยถือว่าดีแล้วแต่ธาตุลมเนี่ย The Chariot เป็นลักษณะที่เขาตัดสินใจคุณ support ตัดสินใจคุณ support ถ้าคุณเป็นธาตุลมคุณรู้ไหมธาตุลมคือ อะไรกุมเมถุนตุลนะครับผมโดยเฉพาะคนที่เป็นราศีกุมเนี่ย Chariot เป็นพลังงานที่ตัวคุณชอบมากๆด้วยพลังงานของFive of Cups โทษทีFive of Cups ใช่ Five of Cups Seven of Pentacles คนคนนี้เนื่องจากเป็นคนกล้าได้กล้าเสียก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองถ้าคุณเป็นราศีกันนี่ผมสบายเลยเพราะคุณเองจะเป็นสายหมีอยู่แล้วเป็นสายที่วิเคราะห์เป็นสายที่จัดการความเสี่ยงเป็นสายที่แบบ เก็บข้อมูลทุกอย่างแล้วจะได้ประโยชน์มากที่สุดในส่วนนั้นนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ผมมองว่ายังไงถ้าเกิดคุณมาราศีกันได้เปรียบ พูดนิดนึงแล้วกันสำหรับ ชาวราศีที่เสียเปรียบที่สุดสำหรับคนที่เข้ามาในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยคนคนนี้เนี่ยคนที่เสียเปรียบมากที่สุด คือธาตุไฟราศีธนูครับเพราะอะไรเพราะว่า The Chariot เนี่ยเป็นลักษณะที่เขาตัดสินใจ แล้วคุณเองก็ตัดสินใจเหมือนกันแล้วถ้าเกิดไอการตัดสินใจเนี้ยไม่ได้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันเนี่ยคุณตัดสินใจอย่างเขาตัดสินใจอย่างนี้มันก็จะแยกไปเลยเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าตัวคุณตัดสินใจเร็วทั้งคู่แต่ว่าไปกันคนละทิศทางเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุไฟกับธาตุไฟอันนี้อาจจะต้องปรับจูนกันนิดนึงโอเคไหม ในส่วนของเรื่องของการเงินการงานของคุณสำหรับตัวคุณคุณได้ The Devil ผมคิดว่า หมายถึงภาระหนี้สินหรือภาระที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าคุณต้องทำให้มั่นใจก่อน you need to make sure คุณทำให้มั่นใจก่อนว่า เขามี plan ที่จะตัดสินใจเพราะเขาเป็นคนที่อันที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าทำอะไรเต็มร้อยใช่ไหมทุ่มเท แล้วเขาเป็นคนที่พร้อมที่จะลงทุนหรือ support แต่ว่า เขาเองก็ด้วยความที่เมื่อทำมากก็อาจจะมีข้อผิดพลาดค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นคุณอาจจะระมัดระวังมันเหมือนกับอะไรดีผมยกตัวอย่างแล้วกันนะอย่างผมยกตัวอย่างเรื่องของการลงทุนแล้วกันสมมติว่าคุณลงทุนอะไรสักอย่างได้กำไร ลงทุนในหุ้นก็ได้อะสมมติว่าคุณลงทุนในหุ้นครั้งแรกคุณได้กำไรครั้งที่2คุณได้กำไร คุณเอากำไรครั้งที่1มาบวกครั้งที่2ลงครั้งที่3คุณได้กำไรอีกคุณเอากำไรที่สะสมลงทุนครั้งที่4เสีย มันเท่ากับว่าคุณ กำไรที่คุณสร้างมาเนี่ยหมดลงไปเลยแล้วเกิดบางทีครั้งที่4ของคุณคุณเอาทุนของคุณใส่เข้าไปอีกมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มี คือการตัดสินใจทุกครั้งมีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกไม่การที่คุณตัดสินใจถูก3ครั้ง แล้วมันไม่ได้หมายว่าครั้งที่4คุณจะตัดสินใจถูกเหมือนกันปัจจัยต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังแล้วก็มี plan ในสถานการณ์นี้นะครับเพราะว่า ตัว ถ้าจะไปพึ่งคนที่เข้ามาหาคุณเขาเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วมากแล้วก็เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับกล้าได้กล้าเสียเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ควรที่จะเสียในสิ่งที่มันไม่จำเป็นน่ะไม่มีใครที่จะทำให้สิ่งที่คุณหามาคงไม่มีใครชอบที่จะ จ่ายอะไรโดยที่มันไม่คุ้มค่าเสียอะไรที่มันไม่คุ้มค่าไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินหรือเวลาของคุณในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ไม่มีใครจะชอบเสีย เวลาหรือเสียทรัพย์สินโดยที่ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรแบบนั้นนะฮะ สำหรับ โดยรวมนะครับ โดยเรื่องของการเงินนะฮะ เรื่องของการเงิน The Emperor Seven of Wands นะฮะ คุณจะได้จัดการปัญหาของคุณ เขาจะช่วยเหลือจัดการปัญหาของคุณในบางส่วนนะ แล้วผมคิดว่า ปัญหาของตัวคุณที่มีอยู่อ่ะจะได้รับการแก้ไขส่วนหนึ่งนะ แต่ยังมีส่วนที่คุณเองจะต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่นะครับ ด้วยพลังงานของ Seven of Wands ตรงนี้ Knight of Swords คุณจะเจอสถานการณ์หรือโอกาสใหม่ที่เข้ามาแบบไม่นับไม่ถ้วนและรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นนับไม่ถ้วนเนี่ยคุณเองจะต้องมี เขาเรียกอะไรมีเวลามีสล็อตที่จะ ทำในส่วนนั้น และนะแล้วเขาเรียกอะไรเข้ามารวดเร็ว เพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องฉับไวในการคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้นะฮะไม่งั้นอาจจะพลาดไป โอเค อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราดูพลังงานสำหรับ เอาธาตุใดก่อนเลย เอาธาตุใด โอเคสำหรับชาวราศีธนูนะฮะชาวราศีธนูมา Eight of Cup Four of Wands โอ้ยอันนี้คือพลังงานระยะยาวเลยไม่ต้องบอกแล้ว Eight of Cup นะฮะ Eight of Cup Four of Wands เป็นลักษณะที่ตัวคุณจะได้เริ่มก้าวใหม่ในความสัมพันธ์ของคุณก้าวนี้เป็นก้าวที่สำคัญ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ เพราะว่ามันจะไปขั้นถึงเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวร่วมกันได้นะครับด้วยพลังงานของ Four of Wands นี่ถ้าเกิดคุณมี เขาเรียกอะไรมีความมุ่งมั่นตั้งใจในความสัมพันธ์คนคนนี้จะสร้างครอบครัวไปพร้อมกับคุณได้ ในขณะเดียวกัน จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ของคุณฮะEight of Cup บวกกับ Eight of Swords นะฮะ เป็นลักษณะที่นี่คือทุกสิ่งที่คุณควรจะต้องการและคุณได้มันนะครับผมสำหรับความสัมพันธ์นี้ง่ายมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะฮะถ้าคุณปฏิเสธคนที่เข้ามาเร็วๆนี้เนี่ย คุณก็จะต้องรอนะฮะแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเสียดายบุคคลเหล่านี้ที่เข้ามานะครับโอเคเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีธนูง่ายมากฮะตอบรับพลังงานนี้พลังงานนี้เป็นของคุณคุณควรจะ เลือกพลังงานนี้เลยครับ